ไม่ได้เรื่องเลยเด็กโรงเรียนนี้เนี่ย
โหแม่บ้านแม่งแต่งตัวสกปรกจัดอะ
เอาทุกคนวันนี้ก็มีนักเรียนเด็กใหม่มาแล้วก็ทำความรู้จักกันเอาไว้ หาที่นั่งได้เลย
เห็นไหมว่าที่นั่งมันเต็มอะนั่งตรงอื่นสิ
เธอมานั่งตรงนี้ก็ได้นะ สวัสดี เราชื่อออมแอมนะ เธอชื่ออะไร
เราชื่อเฟรม
ทำไมถึงย้ายมากลางเทอมอ่ะ
อ๋อพอดีแม่เราย้ายมาทำงานที่นี่อ่ะ
เคยได้ยินปะเด็กใหม่ที่ย้ายมากลางเทอมอะได้ข่าวว่าย้ายตามแม่มา สภาพอย่างนี้ก็คงเป็นได้แค่ภารโรง
อุ๊ย
ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนักเรียนเดี๋ยวแยกย้ายไปกินข้าวกันได้เลย
นักเรียนทำความเคารพ
ไปเราไปกินข้าวกันไหม
จะชวนเด็กใหม่ไปด้วยปะ ไปกินข้าวปะหิวยัง
รีบพากันไป
<laughs>
เฮ้ยพวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็
เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
เพราะว่ามิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปัน กลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือด หากเพื่อนสนิท
โคตรอิ่มเลย เป็นไงกับข้าวที่โรงเรียนอร่อยปะ
เราเอากับข้าวมาเองอะไม่เอาทำให้
ขอโทษเลย
แล้วก็หยุด
นั่งที่รอทำไมอ่ะสกปรก
อ๋อสงสัยเราจำที่ผิดอ่ะขอโทษนะ
เฮ้ยไปเบิกไปมั้ง ใครวะ คุยอะไรกับกู
ขอโทษครับพี่ พี่ผมขอโทษครับ
พระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันนะ เดี๋ยวไปเจอครูที่ห้องปกครอง พวกเธอทะเลาะอะไรกันอะ เขาไม่แย่งแฟนผม พวกเธอจะมาทำแบบนี้กับลูก
ครูครับ อย่าบอกเขาครับว่าผมเป็นลูกผอ
เอาสวัสดีครับท่านผอ
ลูกมาทำอะไรที่นี่
ฮะ ลูกผอ
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจของฉันสลายเสียใจแค่ไหน ฉันก็ยินดี ทุกครั้งที่นึกถึง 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 ทุกครั้งที่นึกขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้า
หนึ่งสองสาม
พวกเธอ ขอไปขอไป
สาม
เธอมานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
นักเรียนทำความเคารพ
หนึ่งสองสาม สาม
ตรงนั้นมีที่ว่างอยู่มานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
ผมว่าถึงไงพี่อ่ะ